สอนรับของฟรี limited ซึ่งจะเป็นของฟรีชิ้นนี้เลยแจกสองหมื่นห้าพันชิ้น ซึ่งก่อนที่ไปรับชมอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดแชร์ด้วยนะจ๊ะทุกคน เดี๋ยวเราไปเริ่มรับชมรับฟังกันเลย ก่อนเล่นเลยให้ทุกคนเข้าแบบนี้มาก่อนเลยนะจ๊ะแล้วให้ทุกคนเข้ากลุ่มนี้ด้วยนะพอทุกคนเนี่ยเข้ากลุ่มเสร็จแล้วเนี่ยให้ทุกคนทำการกดคำว่า ยู จี ซี นะทุกคน ซึ่งอันนี้เราขอบอกตั้งแต่ต้นคลิปเลยนะทุกคนว่าสำหรับใครที่แบบว่าทำ quest เสร็จหมดแล้วแต่ มันรับไม่ได้เนี่ยคือทุกคนเนี่ยต้องมาดูตรงนี้นะทุกคน ซึ่งถ้าแบบว่าตอนนี้เหมือนว่าเวลาเนี่ยยังไม่หมดนะทุกคนทุกคนเนี่ยไม่สามารถรับได้นะทุกคน ทุกคนเนี่ยต้องรอให้เวลาเนี่ยมันหมดนะทุกคน ซึ่งถ้าเวลาเนี่ยมันหมดนะทุกคน ทุกคนเนี่ยก็สามารถรับของฟรีได้แต่ทุกคนเนี่ยต้องรีบกดรับเร็วๆนะทุกคนไม่นะทุกคนอาจจะไม่ได้ อาจจะไม่ได้ของฟรีนะทุกคน โอเคซึ่งตอนนี้ก็ไปทำกันเลยนะทุกคน สำหรับใครที่เป็นผู้เล่นใหม่เนี่ย หรือแบบยังไงยังไม่รู้วิธีการเล่นเนี่ยก็สามารถแบบไปตรงเวลานี้ได้เลยนะทุกคน สามารถเลือกไปตรงเวลานี้ได้เลยนะทุกคนเพื่อจะดูเออวิธีการเล่นนะทุกคน ซึ่งตอนนี้คือของเราคือแบบค้างอ่ะทุกคนคือแบบโอ้โห แบบค้างมากเลยทุกคน กว่าจะเดินเนี่ยต้องใช้เวลาประมาณห้าวิอ่ะทุกคน โอเคซึ่งตอนนี้ก็รอให้โลกเข้าของเราเนี่ยเดินไปเสร็จนะทุกคนซึ่งบอกเลยว่านานมากโอ้ยอย่าโพสท่าดี โอ้โห เห็นหน้าเต็มชัดเจนเลย โอเค พอทุกคนเดินมาถึงแล้วทุกคน ให้ทุกคนเดินกันโอ้ คนคือตอนนี้คือของเราค้างอ่ะทุกคนสำหรับใครที่แบบว่ามาถึงตรงนี้ให้ทุกคนกดคำว่า unlock ได้เลยนะทุกคน แต่อันนี้ก็ unlock ไปแล้วนะทุกคนหรือปลดล็อกไปแล้วนะทุกคน ซึ่งเรื่องของเราปลดล็อกไปแล้วแต่คือแบบตอนนี้มันยังค้างอ่ะทุกคน จะถึงกี่โมงนี่เออทุกคนเราย้ายเซิร์ฟเวอร์ดีกว่า เซิร์ฟเวอร์นี้คือแบบค้างมากนะจ๊ะมีคนเล่นเยอะนะทุกคนโอเคเราย้ายดีกว่า อืมหรือว่าเราไม่ต้องแปะคิด เออสอนเล่นนี้หรือว่าเราสอนแบบนี้เลยเออเราก็สอนแบบนี้เลยดีกว่าโอเคซึ่งวันนี้เราก็จะมาสอนเล่นก่อนนะทุกคน วิธีการเล่นนั่นก็คือให้ทุกคนทำการไปแตะพื้นที่แบบว่ายังไม่มีอะไรเลยนะคือเป็นสีขาวแล้วก็มีจุกสีชมพูตรงกลางนะทุกคน นั่นไงให้ทุกคนเนี่ยทำการเดินไปแตะได้เลยนะทุกคนเพื่อจะเพิ่มสีสันนะทุกคน ซึ่งถ้าแบบว่าทุกคนทำไปเรื่อยๆเนี่ยทุกคนจะได้ก่อนไม่เสร็จจะได้ต่อกุหลาบแล้วก็พอยด้วยนะทุกคน ซึ่งถ้าทุกคนเนี่ยเห็นว่ามันมีเอ่อ item drop อยู่ตรง อยู่ตรงไหนก็ได้อะทุกคน ทุกคนเนี่ยสามารถไปเก็บได้ได้นะทุกคนหรือทุกคนอาจจะไม่เก็บก็ได้นะแต่เราแนะนำให้ทุกคนเก็บดีกว่านะทุกคน เพื่อมันจะแบบว่ายังไงช่วยในการแบบเออได้ point เร็วได้ก่อต่อกุหลาบเร็วๆนะทุกคนหรือได้แบบยังไงดอกกุหลาบมากๆ point แบบมากๆนะทุกคน ซึ่งทุกคนสงสัยว่าเราต้องดู point ยังไงนะทุกคนหรือดูดอกกุหลาบยังไงนะทุกคน ซึ่งให้ทุกคนมาดูตรงนี้นะทุกคน ซึ่งเราก็จะแยกไปเลยนะว่าอันไหนคือ point อันไหนคือดอกกุหลาบนะทุกคนแต่ทุกคนน่าจะรู้นะว่าเอออันไหนคือดอกกุหลาบอันไหนคือ point นะทุกคน โอเคซึ่งทุกคนเนี่ยสามารถแบบเอ่อ สามารถแบบเก็บสะสมอะไรก็ได้นะทุกคน ซึ่งถ้าทุกคนอยากไปด่านต่อไปเนี่ยคือทุกคนเนี่ยต้องใช้ประมาณห้าร้อย point นะทุกคนถ้าเราจำไม่ผิดนะน่าจะห้าร้อย point เนี่ยทุกคน ซึ่งเราจะบอกแล้วว่าทุกคน สำหรับใครที่แบบว่ายังไงอ่ะแบบยังไงโอ้ยอยากได้แบบเออดอกกุหลาบมากๆไม่สิอยากได้แบบคะแนนมากๆหรือแบบ เอออยากอยากแบบวิ่งไวอ่ะกับไวๆอ่ะทุกคนทุกคนเนี่ยสามารถมา มาหาผู้หญิงสองคนที่แบบว่าตัวใหญ่ๆนะทุกคนซึ่งทุกคนเนี่ยสามารถไปหาผู้หญิงสองคนนะแล้วก็สามารถซื้อได้นะทุกคนแต่ทุกคนเนี่ย ซื้อได้แค่อย่างใดอย่างหนึ่งนะทุกคนก็จะมีสองอันนะทุกคนคือเวลาแบบว่ายังไงเวลาเราแบบเดินบนกระเบื้องเนี่ยคะแนนเราเนี่ยจะเพิ่มขึ้นนะหรือ point ของเราเนี่ยจะเพิ่มขึ้นนะทุกคน ส่วนอันต่อไปเนี่ยคือ วิ่งได้ไวนะทุกคนแต่ทุกคนเนี่ยต้องรู้ราคาด้วยนะทุกคนถ้าสมมติว่าเงินทุกคนเนี่ยไม่สิถ้าสมมติว่า point ของทุกคนเนี่ยไม่ถึงนะทุกคนทุกคนเนี่ยต้องไปทำการเออไปเหยียบกระเบื้องให้มันมีสีสันใหม่นะทุกคนแล้วก็เก็บไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะซื้อได้นะทุกคน ซึ่งมันสามารถดูราคาได้นะทุกคน นี่เลยสามารถมาดูราคาตรงนี้ได้นะทุกคนเออราคาเท่าไหร่นะสามร้อยหรือห้าร้อยเนี่ยทุกคนเนี่ยสามารถได้ได้เลยในการกดคำว่า buy ตรงนี้เลยนะทุกคนแต่ทุกคนเนี่ยต้องดู point ของทุกคนด้วยนะทุกคนถ้าสมมติว่า point ของทุกคนเนี่ย เอ่อมีไม่พอนะทุกคนทุกคนเนี่ยก็ต้องไปแบบว่าไปเหยียบกระเบื้องให้มันมีสีสันจนแบบว่ายังไงอะ เอ่อได้ point นะทุกคนซึ่งอันนี้เราขออนุญาตไปด่าใหม่เลยแล้วกันนะทุกคนอ๋อซึ่งเราลืมบอกไปนะทุกคน ถ้าสมมติว่าทุกคนเนี่ยเหยียบแผ่นกระเบื้องเนี่ยจนมันมีสีสันหมดเลยเนี่ยคือมันจะ reset ใหม่หมดเลยนะแล้วก็ให้ทุกคนทำการไปเหยียบให้แบบว่าพื้นมันมีสีสันใหม่นะทุกคน โอเคซึ่งเราก็บอกแค่นี้เนี่ยที่ ซึ่งด่านต่อไปเนี่ยคือด่าน ยู จี ซี นะทุกคนซึ่งเราจะบอกว่าด่าน ยู จี ซี เนี่ยทุกคนเนี่ยต้องใช้ point ประมาณ หนึ่งพัน point เลยนะทุกคนถึงทุกคนเนี่ยสามารถไปได้นะทุกคน ซึ่งให้ทุกคนทำการเก็บสะสมด้วยการแบบเหยียบแผ่นกระเบื้องนี้ไปเรื่อยๆจนกว่าทุกคนเนี่ยจะมี point ถึง หนึ่งพัน point นะทุกคนนะทุกคนเนี่ยสามารถไปอยู่ด่าน ยู จี ซี ได้นะทุกคน ซึ่งทุกคนเนี่ยสามารถมาซื้อออร่าได้นะทุกคนซึ่งอันนี้คือราคาไม่สิอันนี้คือราคาเนี่ยมันจะไม่เหมือนเดิมนะทุกคนราคาเนี่ยมันก็จะเพิ่มขึ้นนะทุกคน ซึ่งทุกคนเนี่ยสามารถซื้อออร่าได้นะทุกคนถ้าแบบว่าทุกคนรู้สึกว่าเฮ้ยทำไม point เนี่ยมันได้ช้าหรือมันได้ช้าหรือ หรือความเร็วของเราเนี่ยมันไม่พอนะทุกคนทุกคนเนี่ยสามารถซื้อได้นะทุกคนแต่ทุกคนเนี่ยต้องดูราคาด้วยนะทุกคนถ้าราคาไม่ถึงเนี่ยทุกคนเนี่ยต้องไปเก็บ point ด้วยการเหยียบกระเบื้องนี้นะทุกคนให้มันมีสีสันนะทุกคนเราก็จะได้ point มานะทุกคนซึ่งอันนี้เราขออนุญาตไปโซนที่ ที่แบบว่ามี ยู จี ซี เลยนะทุกคน ซึ่งอันนี้นะทุกคนถ้าทุกคนเนี่ยมีถึงนะทุกคนทุกคนสามารถมาปลดล็อกด่านนี้ได้เลยทุกคนซึ่งคนเนี่ยต้องใช้ประมาณ หนึ่งพัน point นะทุกคน ซึ่งอันนี้ให้ทุกคนก็ อันนี้ทุกคนสามารถเข้าไปได้เลยนะทุกคน โอเค ซึ่งถ้าทุกคนอยากเข้าไปแล้วนะทุกคน ทุกคนเนี่ยก็จะเจออุโมงค์แบบนี้นะแล้วก็ตัวละครของเราเนี่ยจะโพสท่าเดินทุกคน ซึ่งบอกเลยว่าโพสท่าโคตรนานเลยนะทุกคน ซึ่งมันจะมีทั้งหมดห้าท่านะทุกคน ซึ่งอันนี้ให้ทุกคนทุกคนรอจนกว่าตัวละครของเราเนี่ยจะโพสท่าเสร็จนะทุกคน ซึ่งอันนี้ขอตัดไปตั้งแต่ตอนที่เราเนี่ยเอ่อโพสท่าเสร็จเลยนะทุกคน โอเค ซึ่งเราก็มาถึงเลยนะทุกคน ซึ่งถ้าทุกคนเนี่ยมาถึงเนี่ยทุกคนเนี่ยก็จะได้ดอกกุหลาบประมาณพันกว่าอันได้เลยนะทุกคน ซึ่งอันนี้ก็เหมือนเดิมเลยนะคนเหยียบกระเบื้องให้คนไม่สิเหยียบกระเบื้องเออนู่นนู่นนั่นเร็วๆนะทุกคน โอเค ซึ่งอันนี้ขอมาดูวิธีรับของฟรีกันเลยนะทุกคนก่อนเล่นเลยให้ด้วยกดตรงคำว่า quest นะทุกคนเนี่ยให้ดูในก่อนเลื่อนไปเลยนะทุกคน พอทุกคนเนี่ยเลื่อนมาเลยทุกคนทุกคนเนี่ยก็จะเจอ quest ของ เอ่อสัปดาห์ที่สองแล้วทุกคน ซึ่งวิธีการ วิธีการทำนั่นก็คือ อันดับแรกเลยทุกคนเนี่ยต้องมีดอกกุหลาบให้ครบประมาณสี่หมื่นอันนะทุกคน ส่วน quest ที่สองนั่นก็คือ อยู่ในแบบนี้ประมาณยี่สิบนาที ส่วน quest ที่สามนั่นก็คือ ทุกคนเนี่ยต้องเหยียบกระเบื้องที่แบบว่ายังไม่มีสีสันทีเนี่ยให้ครบประมาณสามพันอันนะทุกคน ส่วน อันสุดท้ายเนี่ยคือทุกคนเนี่ยต้องซื้อออร่าให้ครบประมาณสามออร่านะทุกคน ซึ่งคนเนี่ยสามารถมาซื้อออร่าได้เลยนะทุกคน แต่ทุกคนเนี่ยต้องดูราคาด้วยนะทุกคน ถ้าแบบว่า ทุกคนเนี่ยมีราคาไม่แบบเนี่ยยังไงมีราคาไม่พอที่จะซื้อออร่าได้เนี่ย คือทุกคนเนี่ยต้องไปเหยียบแผ่นกระเบื้องนี้นะทุกคนจนกว่า จนกว่ามันจะมีสีสันแล้วทุกคนเนี่ยก็จะได้ point นะทุกคน โอเค ซึ่ง quest แรกนะก็คือทุกคนเนี่ยต้องเก็บเก็บดอกกุหลาบให้ครบประมาณสี่หมื่นอันนะทุกคน ซึ่งวิธีการเก็บดอกกุหลาบให้ครบประมาณสี่หมื่นอันเนี่ยคือ ทุกคนเนี่ยเห็นไหมเวลาที่แบบว่าเราเหยียบแผ่นกระเบื้องเนี่ยมันจะมีรูปลายดอกกุหลาบอยู่นะทุกคน ซึ่งถ้าทุกคนเนี่ยเหยียบแผ่นกระเบื้องที่แบบว่ายังไม่มีสีแล้วมันแล้วอยู่ดีมันมีรูปลายดอกกุหลาบขึ้นมาเนี่ยทุกคนเนี่ยก็จะได้ดอกกุหลาบไปเลยนะทุกคน ส่วนถ้าใครขี้เกียจแบบยังไงอะเออขี้เกียจแบบเหยียบแผ่นกระเบื้องเนี่ยทุกคนเนี่ยสามารถมากดสุ่มตรงนี้ได้นะทุกคนแล้วก็ทุกคนเนี่ยสามารถมากดตรงนี้ได้เลยนะทุกคน แต่ทุกคนเนี่ยต้องใช้ point ด้วยนะทุกคนประมาณ ห้าพัน point นะทุกคนสำหรับใครที่แบบว่ามีไม่ถึงเนี่ย ทุกคนเนี่ยไม่สามารถ เอ่อสุ่มได้นะทุกคน แต่ถ้าทุกคนเนี่ยสามารถแบบสุ่มได้นะทุกคนมีตังค์ถึงนะทุกคน ทุกคนเนี่ยก็สามารถมากดตรงนี้ได้เลยนะทุกคน เพื่อจะสุ่มนะทุกคนนะมันก็จะสุ่มนะทุกคน โอเค ซึ่ง quest อันแรกเลยเนี่ยก็เราเนี่ยก็ทำเสร็จแล้วทุกคนเก็บดอกกุหลาบให้ครบประมาณสี่หมื่นอันนะทุกคน อันนี้ก็ทำเสร็จแล้วนะทุกคน ส่วน quest ที่สองเนี่ยก็คืออยู่ในแบบนี้ให้ครบประมาณยี่สิบนาทีนะทุกคน ส่วน quest ที่สามนั่นก็คือเหยียบแผ่นกระเบื้องที่แบบว่ายังไม่มีสีสันหรือแบบแบบเป็นสีแบบเนี้ยเป็นแผ่นกระเบื้องที่แบบว่า เป็นสีขาวแล้วก็มีจุกตรงกลางทุกคนเป็นสีชมพูนะทุกคน อันนั้นเนี่ยให้ทุกคนทำการไปเหยียบนะทุกคนให้ครบประมาณสามพันอันนะทุกคน ซึ่งอันนี้เราก็ทำการเหยียบแผ่นกระเบื้องให้ครบประมาณ สามพัน อันนะทุกคน เพื่อจะได้แบบยังไง เพื่อจะแบบ เออสำเร็จ quest นะทุกคน โอเค ซึ่งตอนนี้เราขอตัดภาพไปตั้งแต่ตอนที่เราเนี่ยทำ quest เสร็จเลยด้วยกัน แล้วก็รับของฟรีเลยกันนะทุกคน ซึ่งสำหรับใครที่แบบว่าทำ quest เสร็จหมดเลยเนี่ย ทุกคนเนี่ยสามารถกด ยู จี ซี แล้วก็รอเวลาให้แบบว่าเวลาเนี่ยมันหมดนะทุกคน ซึ่งอันนี้ก็รอเวลาให้มันหมดนะทุกคน ซึ่งเหลืออยู่ประมาณ สิบเอ็ด วินาทีนะทุกคน ไม่สิ สิบเอ็ด นาทีนะทุกคน โอเค ซึ่งอันนี้เราขอตัดภาพไปตั้งแต่ตอนที่เวลาเนี่ยมันหมดเลยด้วยกันนะทุกคน ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง รีบรับเลยนะทุกคน รีบกดรับตรงนี้เลยนะทุกคน แล้วมันก็จะ มันเดิมมันก็จะ drop เอ่อ ยู จี ซี มันทุกคน โอ้โห ค้างค้างค้าง โอ้โห ค้างมากมากเลยทุกคน ที่มันก็จะเป็นกระเป๋านะ โอ้ย ทำไมมันค้างอย่างนี้อ่ะทุกคน โอเค แล้วมันก็จะระเบิดตุ้มออกมานะทุกคน ซึ่งมันก็จะมีของฟรีลงมาข้างล่างนะทุกคน แล้วเราก็จะมาอยู่ตรงนี้นะทุกคน นี่เลย อยู่ตรงนี้ แล้วให้ทุกคนกันรีบไปหาของฟรีแล้วก็กดรับได้เลยนะทุกคน ให้ทุกคนสามารถมากดรับตรงนี้ได้เลยนะทุกคน ซึ่งสวัสดีก็ต้องขอลาไปก่อนติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะจ๊ะทุกคน บ๊ายบาย อ๋อสำหรับใครที่แบบว่าไม่เข้าใจตรงไหนก็ถามมา ถามได้เลยนะทุกคนสามารถถามได้เลย หรือถ้าเราพูดตรงไหนแบบยังไง ทุกคนไม่เข้าใจเนี่ย ทุกคนสามารถมาเปิดซับตรงนี้ได้เลยนะทุกคนสามารถมาเปิดซับตรงที่มันขึ้นว่า ซี ซี ได้เลยนะทุกคน ซึ่งวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนอย่าติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะจ๊ะทุกคนบ๊ายบายนะทุกคนบ๊ายบาย